มาแล้วมาแล้ว
วินพาไปเหมือนที่เดิมเลยน่ะขวาขวาเลย
ไอ้นี่มันรอตรงนี้ไอ้นี่มันรอตรงนี้
นี่ก่อน สวย อ๋ออ๋อจกปูนจกปูนเอ้ยไม่ใช่จก จกปูนจกสายไฟเออ เอาอะไรไหม
Nice.
เฮ้ยจกยังจกยังจกแล้วนี่หว่า
จบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
เออ
จบก่อนได้ดิ
ขอขอไม่จบ มาอีกแล้ว โหรถมันสองคันว่ะ
ทันไหม
ไม่ทัน
เร็ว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 
ที่ไหนอ่ะ
<laughs> ตำรวจไปไหนเนี่ย อย่าพาออกไอเพนะเพราะว่ารู้สึกว่าตำรวจตำรวจจะแรงกว่า
ใช่ใช่ใช่ ไป
จบปูน
เปิดประเดิม
อ่ะเปิดไม่สวย
โอ้ย
อ่ะ
โอ้จบละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตู้นั้นมี ต้อง
No.
เขาคิดว่าเราจะลงไปข้างล่างหรือเปล่าวะ ขึ้นขึ้นขึ้น
ตำรวจไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ อุ้ย
ลงก่อนลงก่อน ลงก่อนลงก่อนเร็ว
ลงแล้วละ
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้น ตำรวจแม่งบื้อ
ไปซ่อมรถก่อนปะ เดี๋ยวพวกกูกำลังจกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกผมกำลังจกเลย มันน่าจะไล่เคสอยู่อะ
อืมเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็แบ่งมา
ใช่เพราะว่าห้าคนแล้วนี่
จกต่อเลย
ไอ้จกต่อเลย
ไอ้ดิฟจกต่อ
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห มาอีกปะ อ้าวนี่เป็นไรละเฟลสองรอบเลย
มาแล้วมาแล้ว
Let's go ไม่มาเนี่ยไปขึ้นทางเดิมเลย
กินมาเลยกินมาเลย
ได้ละ
ได้ปะ
ได้ปะ มาแล้วมาแล้วไป
แป๊บนึง
มันไม่ยอมไล่ ไอ้ดิบอะ ไม่ต้องบอกเหินเก่งหรอรอบนี้ ต้องเจอแบบคนที่ขี่เก่งแน่เลยอะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันยิงแม่นจังวะ
ไม่ได้ครับ คุณตำรวจชน
ชน
คุณชนผมมาท้ายสะบัดเลยเมื่อกี้เนี่ย
สองยางเด้อ
อย่างเดียวครับ
อย่างเดียวนี่อย่างเดียว
ขวาขวาซ้ายซ้ายหลัง ช่างอยู่ไหนอะช่าง
ซ่อมเลยซ่อมเลย
ขอซ่อมก่อนนะขอซ่อมก่อน
ได้ได้ยางหนึ่ง
มีกล่องซ่อมไหมมีกล่องซ่อมไหม
ไม่มี
มีพี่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 คีรามีไหม
ใช้สอง
ไม่มีเหมือนกันอ่ะฉันเรียกช่างเลยก็ได้ โหตำรวจสองคันเหรอ
สู้สู้สู้
โอเคโอเค
เฮ้ย
ขอบขอบ thank you thank you
นั่นไง เพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
อ้าว
เอา
เรียบร้อย
มันมันขวาซ้ายไม่ใช่ไอ้ซ้าย
เดี๋ยวดิซ่อมไม่เสร็จเหรอ
แป๊บนึง อย่าเพิ่งขึ้นกูยังซ่อมไม่เสร็จเลย
เอา
เอามันมันเสร็จแล้วนี่
ฮัลโหล
เอา
ไอ้หน้า
ซ่อมใหม่ซ่อมใหม่ พาไปออกไฮเวย์หน่อย ไปไป เอ้ยพาไปออกพาพามาพามันไปเหินหน่อย
เอามันไป
พาไปเหินเลย ตรงไหนก็ได้
กำลังไปใกล้แล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว มาแล้วมาแล้ว
วินพาไปเหินที่เดิมเลยน่ะขวาขวาเลย
ไอ้นี่มันรอตรงนี้ไอ้นี่มันรอตรงนี้
จริงเหรอ สวย
รอดดิ
<laughs> ดิฟสวยดิฟโอ้โห
เผื่อมันไม่ให้เราเล่นนะ ไปเลย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
รอเลยรอเลยรอเลย
เดี๋ยวเปิดวอลมาเดี๋ยว
มาแล้ว
มาได้เหรอ
มาแล้วได้ยินไกล
ขึ้นรอเลยแล้วกัน
ๆไปเลยลาดกลาง เราไปเก็บก่อนไหม
เก็บก่อนก็ได้
นี่จะเป็นวันหยุดวันแรกของนอนในรอบกี่เดือนเนี่ย
ห้าพันเลยนะ เอ้ยมันสามตู้เลยอ่ะ
เฮ้ย
ตู้นั้นมันที่ตำรวจชนกระเด็น
เออ ต้องจัดแล้วต้องจัดแล้ว
ไปไหม ตู้ไม่ไม่ตู้นี้ไม่ใช่เหรอมามา เฮ้ยเฮ้ยกดพลาดเปล่า กดพลาดดีกว่า
ไม่ไม่
คุณกดพลาดเลยได้
ได้ได้
คุณคุณไม่ได้ยินเสียงตำรวจเหรอ
ไม่ไม่ไม่ดี
โอ้โหแสดงว่าหูฟังผมดีเกินไปมาแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ ได้ยินเปล่า
ไม่ไม่ไม่มา
มา
ไม่มา
หรือเสียงเสียงหลอนไปเอง
ไม่มา ไม่มาไม่มาไหมผม
เฮ้ย ได้ยินเปล่า
สักตู้อีกตู้ไหมไม่มา
สวยแล้วอู้หมื่นหนึ่งในพริบตา
โอ้โห
เก็บเลยเก็บเลย
โอ้โห
เฮ้ยเพิ่งไวกว่าจกปูนอีกอ่ะ
อืมแต่มาสามรอบ
หมายหมายถึงเฉพาะเฉพาะช่วงเวลานี้นะ
ใช่ใช่อุ้ยตำรวจไม่มาว่ะเฝอเลย
ไปเก็บไปไปเก็บไปเก็บไปเก็บดีกว่าไปเก็บก่อนไปเก็บก่อนเพื่อความ เดี๋ยวโดนเส้นละหมื่นแล้วแล้วงานยุ่งเลย
สายไฟแพงด้วยอ่ะค่าปรับ
ได้ป่าวะ
ได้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 อยู่แล้ววนเราวนแล้ว
เฮ้ยได้
โอ้โหโอ้โหรีบรีบรีบ
No.
เฮ้ยคุณจกตรงนั้นได้ด้วยเหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ได้ อุ้ยโอ้โหกว่าจะเสร็จ
ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า
ไม่ไม่มาไม่มา
จกต่อปะ
ต่อเลยต่อเลย คุณคุณมันจะตู้นี้ได้นะทำไมไม่มา มาแล้วมาแล้วพอก่อนไหม Let's go ออกไอเวแล้วพาออกไอเวแล้ว มาคุณตำรวจมา
จะเอาเปล่าแค่นั้นแหละ
มาคุณตำรวจมา
จะเอาเปล่าแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวผมดูหลังให้ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเอาว่ะมาเอาว่ะ
มันสู้เหรอ
สู้สู้
มันบัฟรถตำรวจเหรอ หาย
มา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 อยู่ ยังตามอยู่ยังตามอยู่ เฮ้ยมันตามอยู่อ่ะ
แต่ไกลอยู่นะ
อืม มันยัง
สี่ศูนย์แล้วเนี่ย
ยังยังตามยังตาม ถ้าเกิดว่าเข้าแบบพวกนัวอะไรเข้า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 ได้เข้าเลยนะ เลี้ยวซ้ายอะไรแบบนั้น
เดี๋ยวขอไฮเบย์ไปก่อน
ได้ได้
ตำรวจมาแล้ว
พร้อมพร้อม
ขึ้นรถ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  สตาร์ทรถเลย ตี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 
โอเคโอเคพร้อมพร้อม เอ้ยโอเค ต่อต่อ stand เลย stand เลย
何お前はもう死んでいる。
ใจเย็นใจอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
อุ้มอุ้ม
มีคนตาย
ตอนตอนลงไปอ่ะตอนลงไปพี่เคน
เอางี้เอางี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอุ้มให้ตายปะ
ตายตายจะเหลือเหรอ
ตายเหรอดู
แล้วปล้นเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จเลยไปไปขึ้นขึ้นรถ
ไหนอะศพอยู่ไหนอะ
พี่เอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
ตีได้ต่อนะเอาได้ต่อนะนั่นเดี๋ยวผมอุ้มให้ศพอะ
มึงตีมึงตีมึงตีมึงเอาดิมึงเอาดิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวดูให้
ตีเลยตีเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเอา
เอาเลยเอาเลย
ต่อเลย
เอาศพมาเอาเอาศพมา
ตำรวจมา
มาแล้วตำรวจมาแล้วอย่าวู่วามเฮ้ย
ศพ
ตำรวจมาตำรวจมาขึ้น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 
ไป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  ไปแล้วไปเลยไปเลย <laughs> กูว่าแล้วผมว่าผมว่าเราคนเดียวดีกว่าวะผมว่าเราตีคนเดียวเหอะเชื่อผม กู ประสาทจะเสีย ผมเอาคนเดียวนะกูว่าแล้วกูพูดแล้ว พูดแล้วว่ามันจะตีกันหรือเปล่า รอดปะมีใครรอดปะ
เนี่ยตามหลังวะเนี่ย บี
ตำรวจตามไปแล้ว
ตามบอกไฮเวย์
เรามาออกไฮเวย์เอ้ยเราต้องไปช่วยปะช่วยปั๊มได้ปะวะปั๊มได้ปะ
ไปช่วยปะ
กูตกแบบกูตกแบบ
อ้าว
<laughs> ชิบหาย
A few moments later.
Nice.